เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าตัวเราเองหรือคนในครอบครัวของเราจะได้ใช้ห้อง ไอ ซี ยู เมื่อไหร่ ถ้าวันนี้เรามีโอกาสปรับปรุง หรือฟื้นฟูสถานที่ให้พร้อมใช้งาน หรือช่วยเหลือให้เครื่องมือทางการแพทย์ทันสมัยและเพียงพอ พร้อมรับมือกับผู้ป่วยที่เข้ามารักษา ตามกำลังที่พอทำได้ครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยผู้ป่วยในภาวะวิกฤต ผมขอเชิญชวนทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่า เพื่อปรับปรุงหอผู้ป่วย PICU สร้างห้องกระตุ้นพัฒนาการเด็ก จัดซื้อเครื่องมือแพทย์จำเป็นสำหรับการดูแลผู้ป่วยเด็ก ของแผนกกุมารโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี เพราะที่นี่คือโรงพยาบาลหลักในการรับผู้ป่วยทั้งจังหวัด และจังหวัดใกล้เคียงอย่างสระแก้วและตราด เรามีบุคลากรทางการแพทย์ที่เก่งและมีฝีมือ เพียงแค่ว่าเรายังขาดเครื่องมือและสถานที่ที่พร้อมใช้งานมากกว่านี้ครับ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยครับ เพราะคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาชีวิตของคนรักของใครสักคนเอาไว้ครับ ผมแนบ คิว อาร์ Code สำหรับการบริจาคไว้ที่คอมเมนต์ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลพระปกเกล้า หรือที่เบอร์นี้เลยครับ